สิ่งที่ช้ำใจที่สุดก็คือ <laughs> ดูสภาพต้นยางเอาแล้วกันครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้เจาะยางพารามันก็มีสภาพแบบนี้เท่านั้นเองครับ มันก็เห็นไหมครับ มันมี วงรอยที่ผมตอกเนี่ย พวกนี้มันแป๊บเดียวมันก็หายนะครับ อันนี้ผมทำมา เดี๋ยวนะ ผมให้เขากรีดมาสักปีหนึ่งได้ละ ปีกว่า ปีกว่าหรือเปล่า ขนาดกรีดไปเนี่ยดูสิ มันเล่นเอาขนาดนี้แล้ว มีแต่ยับเยิน และก็ยับเยิน อันนี้มันเอามีดถากเลยฮะ นี่บอกเลยแล้วว่ารอบต่อไปเราไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากต้นยางนี้ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นการเจาะยางพารานะครับ ยังไงมันก็เหมือนเดิมเห็นไหมครับ กลายเป็นการเจาะยางพารามันก็ยืดอายุของต้นยางได้อีกนะครับ เนี่ยมันก็ยังเจ๊งแว้งนะครับ ถ้าเราให้ปุ๋ยให้น้ำดีๆฮะ ทางด้านครึ่งทางด้านนู้นนะ ผมใช้วิธีการเจาะยางเลยนะครับ มันก็ยังได้ปกตินะครับ นี่ก็คือ